สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่จะนำเสนอก็คือ ความเครียดที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มันทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจได้จริงหรือ ท่านผู้ชมครับ ความเครียดที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้นถือเป็นเรื่องปกติ โดยที่ความเครียดนั้น ได้ทำให้คนเราเกิดการตื่นตัว เกิดแรงบันดาลใจ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่คนเราถูกครอบงำด้วยความเครียดเป็นเวลานาน มันสามารถก่อให้เกิดผลเสียทางสุขภาพโดยการเกิดโรคต่างๆได้มากมาย และประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ก็คือ ความเครียดที่เกิดขึ้นนั้นมีผลกระทบต่อสุขภาพของหัวใจได้ ด้วยการทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจ อาจทำให้เกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูง ทำให้เกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด และทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้ ท่านผู้ชมครับ ณ ขณะนี้ นักวิจัยยังไม่ทราบแน่ชัดว่า ความเครียดที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มันทำให้คนเราเกิดเป็นโรคหัวใจได้โดยตรง แต่ที่ทราบได้แน่ๆก็คือ ความเครียดเรื้อรังที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มันได้เป็นต้นเหตุทำให้เกิดปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งเป็นปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้คนเราเกิดเป็นโรคหัวใจได้ เป็นต้นว่า มันทำให้คนเราเนี่ยนะครับมีระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้น ระดับความดันโลหิตสูง ทำให้ไขมันคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น คำถามจึงมีต่อไปว่า อะไรทำให้เป็นเช่นนั้น คำตอบก็คือ ในขณะที่คนเราตกอยู่ในความเครียดนั้น ร่างกายของเราได้หลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมา นั่นก็คืออะดรีนาลีนและคอร์ติซอล ฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้แหละครับ มีบทบาทสำคัญต่อการทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามที่กล่าวมา ในขณะที่เรามีความเครียดนั้น มันทำให้พฤติกรรมของคนเราเปลี่ยนแปลงไปได้ เช่นทำให้คนอยากกินอาหารมากผิดปกติ จนเป็นเหตุให้คนดังกล่าวมีความอ้วนน้ำหนักเกิน ทำให้เขาอยากสูบบุหรี่ อยากดื่ม และทำให้เขาไม่อยากออกกำลังกาย ชอบนอนดูทีวีทั้งวัน พฤติกรรมต่างๆดังกล่าว ได้เป็นปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้คนเราเป็นโรคหัวใจแทบทั้งสิ้น นอกเหนือไปจากนั้นแล้วยังมีผลของการศึกษาชี้ออกมาว่า ความเครียดที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น ยังมีบทบาทสำคัญต่อการจับตัวของเม็ดเลือด และก่อให้เกิดมีลิ่มเลือดขึ้นมา เมื่อมันไปอุดเส้นเลือดแดงนำเลือดไปเลี้ยงหัวใจเข้า มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด และถ้าหากไปอุดเส้นเลือดของสมอง มันก็จะทำให้คนผู้นั้นเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปในที่สุด นั่นคือผลเสียอันเกิดจากความเครียดเรื้อรังที่เกิดขึ้นกับคนเรา โดยสรุปจะเห็นว่า ความเครียดที่เกิดขึ้นกับคนเราโดยเฉพาะยิ่งความเครียดเรื้อรังนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้คนเราเกิดเป็นโรคหัวใจได้จริง ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ